สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์ สุจันทร์ วันนี้จะมานำเสนอห้องที่ได้สร้างเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตัวนี้จะเป็นถ้ำปากเซนะคะ นี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ
ทางรถไฟสายมรณะ
อันนี้เป็นเขาช้างเผือกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานมอญนะคะ
อืม สะพานมอญในห่างจากอำเภอเมืองสองร้อยกิโล
ตัวนี้เป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ อันนี้เป็นปราสาทเมืองสิงห์ค่ะ
มีปราสาทด้วยเหรอ
มีค่ะ
เออไม่เคยไปไม่เคยไป
อันนี้เป็นแพริมแม่น้ำค่ะ
อืม
อันนี้ลำคลองงูค่ะ
อืม เนี่ยน้ำตก ตกเอราวัณป่ะ
อันนี้น้ำตกเอราวัณค่ะ
เออ
ที่ศึกษามาจังหวัดกาญจนบุรีคือน้ำตกเยอะมากค่ะ
อืมภูเขาเยอะ
อันนี้เป็นน้ำตกไทรโยคใหญ่ค่ะ
อืมใส่ยกน้อยใส่ยกใหญ่ อืมห้วยขมิ้น
อันนี้น้ำตกห้วยขมิ้นค่ะ ยังไง อาจารย์ไปไม่ได้ อันนี้เป็นสังขบุรีค่ะ
เออสะพานมอญ โอเคหมดยัง
หมดแล้วค่ะ ค่ะขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ